มาส่งมอบรถยนต์นะคะ รถตัว Rocco Revo สองจุดสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวขาวมุกนะคะ ขาวมุกจะเพิ่มมูลค่าอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกพัน บาทนะคะ วันนี้นะคะ อูจะไม่มาบอกเรื่องสเปครถนะคะ แต่ว่าอูจะมาบอกว่า ตัวนี้เป็นชุดแต่งที่มาจากโรงงานแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อูแถมของพิเศษนะคะ ที่ให้คุณลูกค้านะคะ ยกตัวอย่างเลย อันนี้ตรงฝากระโปรงนะคะ อูแถมตัว ช่วยผ่อนแรงนะคะ ผ่อนแรงฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ผู้หญิงก็สามารถปิดฝากระโปรงได้นะคะ เพราะว่ารถสี่ประตูค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ตัวนี้มากล้องรอบคันอยู่แล้วค่ะ สามร้อยหกสิบ องศากล้องรอบคันเลยนะคะ มาชมภายในตัวรถกันนะคะ ภายในตัวรถนะคะ เป็นระบบพุชสตาร์ทนะคะ มีฟังก์ชัน มาพร้อมด้วยหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ที่พิเศษนะคะ อูแถมกล้องบันทึก นอกเหนือนะคะ อูแถมกล้องบันทึกหน้า แล้วก็บันทึกด้านหลังให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกันสาดด้านข้างนะคะ กันสาดของโตโยต้าไอโตโยต้าของแท้นะคะ กันสาดสิ่งที่อูบอกมาเมื่อกี้นี้เป็นของแท้ของโตโยต้าหมดนะคะ ที่อูตกแต่งเพิ่ม แล้วก็มาพร้อมกับกันรอยเบ้ามือเปิดนะคะ เวลากันรอยเวลาเราจับมือเปิดนะคะ เป็นเคปล่านะคะ ที่อูแถมให้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ดอกเบี้ยดี ดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ย best rate นะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถแค่อย่างท่านนี้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ แปดร้อย บาท พูดเรื่องจริงนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาท แล้วก็ดอกเบี้ยถูกมากๆเลย เจ็ด ปีแค่ สองจุดหกสี่ เอง ผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน นิดๆเองค่ะ คุณลูกค้า ไม่ได้ใช้เงินออกรถเลย ใช้เงิน แปดร้อย บาทเท่านั้นเอง ถ้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง เก้า สอง เก้า นะคะ แอดไลน์อูได้เลยนะคะ หรือว่าติดฝากติดตามเพจอูนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของอูด้วย ถ้าไว้ไว้วันหน้าอูจะทำคลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแชร์ให้อูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ